สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ด้านหลังอักษรจีนขรัวต้าซือนะครับ ขรัวต้าซือก็เป็น อักษรจีนมงคลนะครับ ขรัวก็คือ หลวงตาหลวงพี่หรือหลวงพ่อต้าก็คือโตซือก็คืออาจารย์ขรัวต้าซือก็คืออาจารย์โตนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำองค์นี้มาให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูกันนะครับพระแท้ด้านหลังอักษรจีนเนี่ยต้องอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยดู ด้านหน้าสิครับ เราจะเห็น ขาวๆเนี่ยคือคราบ ผงแป้งโรยพิมพ์นะครับ เราจะเห็น หูทั้งสองข้างนี่ยาวรำไรปะบานะ เห็นไหมครับเราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ตามที่ กลุ่ม พาณิชย์ เขามองเลยนะต้อง ตรงและยาว ไม่มีโค้งไม่มีเอียงนะครับ แล้วก็ ทิ้งลงมา ตรงกลางระหว่างแขนนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าเราเห็นหลังอย่างนี้ถ้าเพื่อนสมาชิกได้ เปิด Google ดู พระสมเด็จหลังอักษรจีน เพื่อนสมาชิกจะเห็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เห็น โยและเอียงอย่างนี้เลยนะครับ ดูแล้วสบายตาไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยพระแท้เห็นไหมครับดูสีผิวดูวรรณะเขานะ เนี่ย กดลง จะเอียงเล็กน้อยเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนี่ก็เป็นธรรมชาติ นะ เขาเอียงอย่างนี้เลยนะ ของแท้ของครูบาอาจารย์ เอ่ยชื่อมานี่ก็ระดับประเทศเลยนะหนึ่งใน ท็อป 10 เลยนะ ที่ท่านครอบครองพระสมเด็จ หลังอักษรจีนอยู่นี้นะครับ มีหลากหลายเนื้อแต่ละเนื้อดูสีดูวรรณะยังไง พระแท้หรือไม่แท้ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนี่ผ่านประสบการณ์มา ศึกษามาเห็นมาเนี่ยรู้ได้เลยนะครับ เหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ย จับองค์ไหนสัมผัสองค์ไหนก็รู้ว่าองค์นี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ คือมันเป็นปัจจตังของเฉพาะตน เราไม่ต้องไปเที่ยวให้คนนู้นดูคนนั้นบอกคนนู้นกล่าว นะ จับองค์ไหนมาเรารู้อยู่แก่ใจเราก็ไม่ต้องไปเปิด ประเด็นให้ถกเถียงกัน รู้ใช่ก็คือจบไม่ใช่เราก็วางนะ เนี่ยดู เราเห็นด้านข้างไหมครับ ด้านข้างนี่ปริแยกนะเนี่ยปริแยกเล็กน้อยเห็นไหมครับ ด้านข้างนี่ปริแยกเล็กน้อย เนี่ยลักษณะการปาดนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เนี่ยการปาด ปาดจากด้านหน้าอย่างนี้นะ ด้านหน้าไปด้านหลังเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ยปาดมาอย่างนี้นะครับ ปาด เนี่ย งดงามมากเลยนะองค์เนี้ยธรรมชาติ ดูด้านหน้าอย่างนี้ก็จะเห็น ลำไรนะ ถ้ามองด้านข้างอย่างนี้ชัดเจนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย มองด้านข้างอย่างนี้ชัดเจนเลย มองด้านหน้าอย่างเงี้ยเห็น ลำไร เราเห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นกระจกหรือเส้นวาสนาเห็นไหมครับก็มีท่านก็เรียกเส้นผ้าทิพย์ท่านก็กล่าวเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเส้นขอบกระจกเส้นวาสนาหรือว่าขอบบังคับหรือว่าบังคับพิมพ์หรือว่าขอบกระจกนี่ ก็อยู่ที่แต่ละคนเรียกนะซุ้มเรือนแก้วซุ้มระฆังก็เรียกนะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้เห็นไหมครับ เราเห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นนี้เขาจะไม่ตรงเลยนะ เห็นขยเยอะขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย การขยเยอะขึ้นของเส้นตรงนี้ เป็นจุดจ่ายตังของหลายๆท่านเลยนะ พระมหาก็แปลกนะ ไปเข้าคอร์สอบรมกับครูบาอาจารย์หลายท่านก็ฟังมาแค่นั้น ก็ฟังไว้นะครับเราไม่ได้ไป ปล่อยไม่ได้ไปขายอยู่แล้ว ศึกษาเก็บสะสมตามแบบฉบับของเรา เพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมดูเส้นเห็นไหมครับ เส้นเนี่ย เรียกว่าเป็นโคมขวานเลยทีเดียวเนี่ย สามเหลี่ยมโคมขวานตรงนี้นะ กับตรงนี้สวยงามดูเส้นผ้าทิพย์สิครับนี่ เส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะเนี่ย เส้นที่พึงมีนี่เห็นไหมครับนี่งดงาม เราดูใกล้ๆก่อนนะเพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆเราจะได้รู้ว่า สมเด็จแท้นี่เขามีมิติมีความงามลุ่มลึกนะลุ่มลึกมีเสน่ห์เอาง่ายๆนะครับ ส่องสัมผัสนี่ไม่อยากวางนะเพื่อนๆเราดูเนื้อเห็นไหมครับดูเนื้อลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย ยิ่งถ้าเรามาเอาเข้ากล้องนะให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะ เนี่ยเราก็จะรู้เราก็จะเข้าใจว่าพระแท้เนี่ยเป็นยังไงนะ ให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมครับนี่ เราดูไปพร้อมกันนะครับ กล้องขยายของพ่อใหญ่มหานี่ก็ไม่ถึงหมื่นแล้วครับราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่าก็พอดูได้นะครับ พอ ส่องแบบบ้านๆได้นะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เราดูพื้นที่ขาวๆเนี่ย นี่แหละครับผงแป้งโรยพิมพ์เราดูอย่างเงี้ยไม่เห็นนะไม่เห็นหู ไม่เห็นหูทั้งของข้างนะแต่เราเอียงดูอย่างเงี้ยเราเห็นหูใช่ไหมเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย คลาสสิกไหมครับเนี่ย เหมือนภาพสามมิติเลยนะ เราเอียงดูนะ เอียงดูนี่เห็นเลยนะ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ถ้าเรา วางเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะ เอียงดูนี่เห็นเลยนะครับ เอียงนี่เห็นเลย คราบขาวๆนี่คือผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก เราดูใกล้ๆนะครับ ดูเนื้อท่านนี่ครับโอ้โหแบบ ฉ่ำนวลมากนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย มิติของพระแท้เนี่ย องค์นี้ถ้ามีปัจจัยเยอะหน่อยนี่ใส่กรอบทองฝังเพชรโชว์นะ ขรัวต้าซือนะสมเด็จโตจารึกอยู่ด้านหลังนี่ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเม็ด เนี่ยเม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดกรวดเม็ดเทานี่ครบนะครับ เม็ดแดงนะครับนี่เม็ดแดงนี่เม็ดดำ ความงามของท่านนะครับ มีมิตินะครับยิ่งดูยิ่ง ฉ่ำเนี่ยเพื่อนๆดูตรงดูเนื้อตรงนี้นะครับ เนี่ยพระสมเด็จแท้เห็นไหมครับ ดูแล้วนี่มันสบายตาถูกต้องไหมครับไม่แข็งกระด้าง ดูเนื้อสิครับเนื้อมีรอยยุบรอยแยกรอยปริออก เล็กน้อย สิ่งที่ควรจะมีสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ งามมาก เพื่อนสมาชิกดูนะครับเห็นไหมครับ ความงาม เราดูเนื้อด้านในนะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นอะไรไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุอยู่ด้านใน ดูลายเส้นสิครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ ลายเส้นนี้เราเห็นเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง เรียกว่า คราบน้ำมันตังอิ้วนี่ครบนะ ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเม็ดแดงนะ2 เม็ดนี่เม็ดแดง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง งดงามนะครับนี่ งดงามหาที่ ติมิได้เลยนะครับนี่ ฉ่ำนวล ยิ่งดูยิ่งลึกนะ ยิ่งดูยิ่งมีมิตินะเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย พระแท้หายากลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็น ความเก่านะ ผ่านกาลเวลามาทั้งก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านหลัง อักษรจีนครัวต้าซือ ครัวก็คือหลวงตาหลวงพี่หรือหลวงพ่อนะต้าก็คือโต ซือก็คืออาจารย์ครัวต้าซือคืออาจารย์โตนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ ผิวบอบช้ำเนี่ยนะเหมือนผิวบอบช้ำนะ เนี่ยก้อนนี้ก้อนผงพุทธคุณ งาม งามคลาสสิก สวย งามคลาสสิกสวยงาม ลุ่มลึกทุกมิตินะครับนี่ ให้เพื่อนๆค่อยดูกันนะครับ เห็นไหมครับสีวรรณะ เม็ดพระธาตุ เนี่ยสีวรรณะเม็ดพระธาตุของท่านนี่ฉ่ำนวลเลยทีเดียว เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ เรียกว่า ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำครบนะครับ ดูอีกด้านนะครับ เนื้อนี่แบบฉ่ำมากนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำ เนื้อฉ่ำนวลตา เนี่ยโบราณท่านว่านะเนื้อฉ่ำนวลตา ให้เพื่อนๆได้ดู ด้านข้างนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามมาพ่อใหญ่มหาสีพระสมเด็จเนี่ย ทำไมเขานิยมสีจะออกขาวขาวขาวอมเหลือง อันนี้ไม่แน่นอนนะเพื่อนสมาชิก สีพระสมเด็จนี่มีมากมายหลากหลายนะ แต่ส่วนมากเราเห็นองค์ครูนี่สีแดงสีดำสีนวลสีเหลืองขมิ้น สี ก้านมะลิแห้งอย่างเงี้ยมากมายนะ ก็ไม่แน่นอนอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้นะครับ ดูวรรณะท่านนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบ แบบไหนนะครับเนี่ย ความงามของท่าน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่คือขอบข้างเรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านหน้า ดูเนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะ ฉ่ำนวล ดูขอบข้างก็ลักษณะเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ฉ่ำนวล เห็นไหมครับ เราจะเห็น เนี่ยรอยยุบรอยแยกรอยแตกนะ เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับเส้นพุทธคุณเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เส้นพุทธคุณ เลือนลางบางๆเนี่ย เม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับฝังอยู่ด้านในนี่ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดแดงฝังอยู่ด้านในนี่ นี่ก็เม็ดแดงเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ดูทุกสีนะนี่บ่อน้ำตาเห็นไหมครับ โบราณท่านว่าบ่อน้ำตา งามมากนะงามทีเดียว เห็นไหมครับนี่แหละ เขาเรียกว่า เม็ดพระธาตุหรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำก็มีนะ ด้านข้างเราดูทุกมุมนะครับมุมบน มุมบนมุมล่าง ดูทุกจุดนะครับ ดูอีกด้านนะ ดูด้านหน้า เราจะเห็นสีผิววรรณะท่านนี่ ขาวๆในคราบผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก คราบผงแป้งโรยพิมพ์ เห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำ พระเยมหาชอบมากหน้าอกท่านนี่แบบหลากหลายวรรณะนะ หลากหลายวรรณะ ฉ่ำนวล ของแท้นี่หลากหลายมิติดูแล้วฉ่ำดูแล้วนวลตาดูแล้วสบายตานะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ